กำเนิดสำนึกความเป็นชาติ ถ้าการพัฒนาสิ่งพิมพ์ในฐานะสินค้านะ เพราะว่าเมื่อ คลิปก่อนอาจารย์บอกว่าเรื่องสิ่งพิมพ์เนี่ยสำคัญ คือกุญแจในการสร้างความคิด แบบแผนที่เกี่ยวกับสหสากล จากการเกิดเหตุการณ์ต่างๆในช่วงเวลาหนึ่งๆในอดีต ปัจจุบันที่เราจดบันทึกไว้เนี่ย แล้วเราก็พิมพ์ให้คนได้อ่าน มันจะพยากรณ์ได้ถึง ประสบการณ์ปัจจุบันและอนาคตทำให้ชาติกลายเป็นรูปแบบของชุมชน มาจากมูลเหตุหลักคือทุนนิยมแม่พอพิมพ์เสร็จแล้วขาย ใครขายก็มีทุนนิยมมากก็รวมกลุ่มกันอยู่ บอกในประมาณสักคศหนึ่งห้าสองศูนย์มีหนังสืออย่างน้อยยี่สิบล้านเล่ม เพราะว่าเข้าสู่ยุคการพิมพ์ซ้ำโดยเครื่องจักรแล้ว เรามีแท่นพิมพ์แล้ว มีเครื่องพิมพ์แล้ว พิมพ์ได้หลายๆเล่ม สมัยก่อนคัดลอกเอาไง ถ้าดูหนังจีนจะเห็นก็เขียนบน ไผ่ไม้ไผ่แล้วก็เขียนเขียนใช้คนลอกเอา แล้วก็จะเขียนกี่ฉบับดูหนังเกาหลีนะ ลอกกี่แผ่นกี่แผ่นก็ลอกเอา เราก็ลอกสมัยก่อนลอกใบลานเนี่ย นั้นการตีพิมพ์จึงเป็นวิสาหกิจทุนนิยมรูปแบบหนึ่ง และต้อง แสวงหาตลาดอย่างไม่หยุดยั้งมุ่งหาผลกำไร ตลาดแรกคือผู้ที่ศึกษาในยุโรปนะ ตลาดผู้อ่านภาษาลาตินอิ่มตัวภายในหนึ่งร้อยห้าสิบปี จากนั้นทุนนิยมก็เปลี่ยนการพิมพ์มาเป็นการใช้ภาษาถิ่น ภาษาถิ่นก็อย่างที่อาจารย์บอกทุก ทุกชาติก็มีภาษาถิ่นพูดกัน เราก็มีภาษาไทย ภาษามอญ ภาษาขอม ภาษาแขก นะ สันสกฤต ก็บอกความรุนแรงที่หนุนปัจจัยภายนอก มีสักสามปัจจัย สองในสามปัจจัยนั้นสนับสนุนโดยตรงให้กำเนิดความรักชาติ เห็นไหม พอมีทุนนิยมมีเงินก็จะรวมชาติได้ ฉันก็อยากจะอยู่นี่ มันเจริญนี่ ปัจจัยแรกภาษาลาตินนี่เปลี่ยนแปลงรูปแบบการเขียนเลยนะ เสนอรูปแบบของสิ่งพิมพ์เป็นการฟื้นฟูวรรณกรรมสมัยก่อนคริสตกาล เอามาเขียนเขียนคนก็ชอบอ่าน เหมือนเราอ่านพระเจ้าห้าร้อยชาติอ่านเรื่องอะไรต่างๆเก่าๆ ก่อนที่มันเป็นเรื่องเทพนิยายอะไรต่างๆพวกนี้ยุคพวกนี้จะเขียน แล้วมันมียุคปฏิรูปการศาสนาด้วยนะ เป็นปัจจัยที่สองคือ ศาสนามันถูกปฏิรูปโดยโดยอาศัยทุนนิยมของการพิมพ์เผยแพร่เพื่อชวนเชื่อนะ เช่นลัทธิ โปรเตสแตนต์น่ะบ่อนทำลายศาสนจักรคาทอลิกด้วย เห็นไหมชวนเชื่อว่าเอ้ยคุณมาถือนับถือฉันนะ ไอ้ก็ไปดึงคนมาก็ใช้ ของการพิมพ์นี่แหละ ภาษานี่แหละไปช่วยบ่อนทำลาย อีกปัจจัยหนึ่งคือการขยายตัวของภาษาถิ่นเนี่ยภาษาถิ่นเริ่มพูดมากแล้วฉันก็ไม่ยอมรับไง แล้วญี่ปุ่นก็บอกสมัยก่อนญี่ปุ่นจีนก็ไม่พูดภาษาฝรั่งไม่พูดอะไรเลยน้อยมากแต่คนสยามก็พูดฝรั่งไปเรียนฝรั่งมา ก็มีการใช้ภาษาอังกฤษ แล้วตอนหลังภาษาถิ่นก็มีอิทธิพลได้ไหมเขาบอกมียกตัวอย่างอย่างของภาษาอังกฤษนะ ภาษาคนอังกฤษเนี่ยมันเริ่มใช้ภาษาแองโกลแซกซอนมาก่อนใช่ไหม ปกครองมาแล้วก็เป็นลาตินมาเป็นภาษาฝรั่งเศส ผสมผสานกันมาอย่างช้าช้ากลายมาเป็นภาษาอังกฤษที่เราเรียนอยู่ทุกวันเนี่ย มันมีที่มาที่ไปนะ จากแองโกลแซกซอนมาเป็น ลาตินไปเป็นฝรั่งเศสนี่ฝรั่งเศสนี่โอ้โหมันยาวนานเหมือนเหมือนคนเรียนมัธยมสมัยก่อนก็ต้องเรียนภาษาฝรั่งเศสเลย และโรงเรียนบ้านเราก็มีโรงเรียนที่มันจากเครือของ คาทอลิกใช่ไหมพวกเซนต์พวกอะไรพวกฝรั่งเศสก็มาดูแล เกิดภาษาเป็นตัวเลือกใช้ในเป็นภาษาราชการภาษาบริหารภาษาปกครอง เนี่ยอย่างเงี้ย มันทำให้ภาษาถิ่นมันก็ขยายเพราะว่ามีภาษาเขาก็นับว่ามันเป็นชาติไง เมื่อตอนตอนนี้เขาบอกว่าชาติคืออะไรอ่ะไอ้คำว่าชาติในแง่หนึ่งมันคือสำนึก ของความเป็นคนชาติเดียวกัน เราได้ยินคำว่าชาติและเราก็ ต่างสำนึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของชาติ แต่จริงแล้วชาติหรือเนชั่นเนี่ยเป็นคำที่มีความหมายซับซ้อน ในตัวของมันเองและเป็นแนวคิดที่จะพัฒนาขึ้นมาในยุคสมัยใหม่ นะ เมื่อไม่นานมานี้เอง นักคิดหลายคนบอกว่าชาติเป็น นวัตกรรมของยุคสมัยใหม่ หรือติดต่อการค้าขายกัน ในแต่ละประเทศแต่ละชนชั้นชนปกครอง เนี่ย เขาก็ขมวดไว้อย่างเงี้ยดังนั้น ความเป็นชาติจึงเป็นแนวคิดชุมชนที่เรารู้สึกว่ามีบางอย่างรวมกัน เกิดในพื้นที่เดียวกันมีวัฒนธรรมมีประเพณีมีวิถีชีวิตร่วมกัน มีรากศัพท์ของคำว่าชาติหรือเนชั่นนั้นเกี่ยวข้องกับการ มีกำเนิดร่วมกันด้วยนะ และเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าชาตินิยมสมัยใหม่ก่อตั้งขึ้น รวมทั้งรัฐชาติทั้งหลายนั้นต่างมีภาษาเขียนแห่งชาติ ของตนเองแทบทั้งสิ้น และการก่อตัวขึ้นเป็นรัฐนั้น มิได้ตรงกันกับการขยายตัวของภาษา การพิมพ์ภาษาใดภาษาหนึ่งโดยเฉพาะ สำนึกของความเป็นรัฐชาติต้องพิจารณาจาก หน่วยการเมืองขนาดใหญ่อย่างในทวีปอเมริกามองตนเองเป็นประเทศชาตินะ และรัฐรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นครั้งแรกในเวทีโลกด้วย และมองเห็นรูปร่างหน้าตาที่แท้จริงว่ารัฐแบบใหม่นี้จะเป็นอย่างไร การก่อตัวเป็นรัฐชาติรวมสมัยอย่างเป็นรูปธรรมนั้น บอกไม่มีรูปแบบที่ตรงกับการกระจายตัวของภาษา ภาษาใดภาษาหนึ่งด้วย มีหลายหลากหลายภาษา เพราะนั้นในอเมริกาก็มีหลากหลาย ภาษาที่ใช้ในอินเดียก็บอกโอ้เดินไปไม่ถึงกิโลก็พูดภาษาหนึ่ง ในจีนก็มีหลายภาษา อ่า มีหลายภาษา มีหลายชนชาติ ที่อาจารย์บอกว่าชาติไทยก็มีต้องสองร้อยเผ่าพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะนั้นภาษานี่ก็ ที่มารวมกันก็บ่งบอกความเป็นชาติ นะครับ